สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเข้าสู่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตอนนี้เราเข้าทางประตู สาม นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันว่า ณ ตอนนี้ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราจะเดินดูตามบูธไปเลยละกันนะจ๊ะ มาข้างๆบูธ มินิคูเปอร์ก็แน่นอนครับผมก็เป็นประจำครับผมก็เป็น เป็นบูธของ Bmw นะครับผม Bmw ตัวนี้ หกจุดหนึ่งสามเก้า ล้านนะครับ นี่เป็นไง สีแบบ สีเป็น shimmer นะ สวยงามมาก สวยงามมาก อันนี้ สวยจริงๆเลยอันนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Bmw Series เจ็ด คันนี้ครับ อืม น่าสนใจนะ นะครับผม ตัวนี้เป็น ซีรีส์สามครับ สามสี่ศูนย์นะ สามสี่ศูนย์ ตัวนี้ประมาณ สี่ล้านครับ โอ้ จัดเต็ม จัดเต็มครับ จัดเต็ม คือ Bmw กับ Mini ก็เหมือนเหมือนกันครับผม เขาจะโชว์แคมเปญเกี่ยวกับพวก Electric Car นะครับผมนะ นี่ครับ นี่ ตัวนี้นี่ สามจุดเก้าหก ครับผม ซีรีส์สี่นะครับ นะ ซึ่งดูทรงแล้ว หลายๆคนจะสนใจเจ้าซีรีส์สามเยอะเป็นพิเศษนะนะ ตัวนี้เป็นซีรีส์สาม สามสองศูนย์ดีเซลครับ กับซีรีส์สอง Gran Coupe นะ Gran Gran Coupe นี่ต้องบอกว่าลองมาแล้วโอ้โหแบบสนุก เนี่ยครับ ใช่ใช่เนี่ยครับ ซีรีส์สองตัวนี้ครับ ซีรีส์สองตัวนี้ผมว่าเล็กไปนิดนึง ต้องบอกว่าเล็กไปนิดนึง แต่ว่าก็สายซิ่งอ่ะ ต้องต้องต้องบอกต้องบอกว่าสายซิ่งนะ ผมลองนั่งแล้วมันนะ มัน เนี่ยครับผม สองสอง ไอ Gran Coupe M Sport ครับผม สองจุดหนึ่งหกเก้า ล้านครับ ตัวนี้สำหรับสำหรับ Bmw Series สองนะครับผมนะเนี่ยโอ้ตัวตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้คนละ feel กันลิงคนคนละ feeling กันเลยครับ ซีรีส์สามนะครับผม สองจุดห้า แล้วกันนะ สอง สองจุดห้า ล้านครับ ตัวนี้นะ อ่าเราไปต่อกันครับโหวันนี้คนเยอะนะ วันวันนี้วันเสาร์ช่วง ช่วงบ่ายๆเนาะ เราต้องใส่หน้ากากสองชั้นน่ะ เออ ใส่หน้ากากสองชั้น ซีรีส์สี่ครับนี่ตัวนี้ Twin Twin Power Turbo นะครับ ตัวนี้ ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ข้างในนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยหาโอกาสเข้าไปแล้วกันมันเป็น ไอ เอ็กซ์ นะครับผม ไอ เอ็กซ์ แต่ว่าคันนี้ครับซีรีส์หก อืม สวยนะอันนี้ <laughs> ใช่นะ
ยิ่งแพงสียิ่งสวย
เกรดยิ่งแบบ ยิ่งราคาสูงมันก็ต้องสียิ่งสวยขึ้นไปเรื่อยๆครับผมนี่ จุด จุดเขาเรียกอะไรจุดขายของเขาคือว่า Bmw ไอ เอ็กซ์ ครับ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ นี่ครับ สุดยอดครับอันนี้ นะ ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ยครับผมเป็น electric car ทั้งคันนะครับนี่ โอ้โห สวยงามสวยงาม สวยงามครับสวยงามนะครับส่วนใหญ่คนเนี่ยครับส่วนใหญ่ ลูกค้าที่มา ชมเนี่ยก็จะเป็นใส่สามสองศูนย์ สามสามศูนย์นะครับผมนะ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ทรี นะ เออตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ทรี เป็นสี shimmer นี่เป็นเป็นเป็นสี shimmer นะแบบโอ้สวยงามสวยงาม นะครับ เอ็กซ์ ทรี นะครับนู่นข้างตรงนั้น เอ็กซ์ โฟร์ ครับ และนี่ครับผมตลอดกาลครับ เอ็กซ์ วัน ครับ เอ็กซ์ วัน ยี่สิบ ดีเซลนะ สองจุดสี่ ล้านครับตรงนี้ นะ เอ็กซ์ วัน ตัวนี้จริงๆแล้วผมเคย เคยเอาไปขับแล้วด้วยแหละเออก็ สบายมาก วิสัยทัศน์โอเคมาก เออวิสัยทัศน์โอเคมากผมสำหรับ เอ็กซ์ วัน นะ สองจุดสี่ นะ โอเคมาต่อกัน ต่อกันตรงนี้ครับ นี่เหมือนกันครับเหมือนกันนะอันนี้มีโอ้มีทูเล่มาด้วย โอ้มีทูเล่ของของ บี เอ็ม ด้วยนะครับผมนะ เออ น่าสนใจครับน่าสนใจ ทีนี้น่าสนใจจริงๆนะครับผมนะเรามาดูกันนะ จริงๆผมติดใจ เอ็กซ์ โฟร์ ตัวนี้จังเลยนะ เออผมติดใจ เอ็กซ์ โฟร์ อ่ะนี่นะ เอ็กซ์ โฟร์ นี่แม่ไม่มีตังค์แต่ไม่มีตังค์ครับ <laughs> นะอ่ะ ไปต่อนะไปต่อไปต่อไปต่อเราไปต่อโอ้ เจ๋งว่ะ โอ้เจ๋งว่ะตัวนี้ นะ นะ อ่ะโอเค เรา จะไปเยี่ยมชมบูธไหนต่อติดตามกันมา